มา ต่ออันนี้ มีแปะราคาด้วย อันนี้ซื้อมาจาก น่าจะคริสตัลนะฮะ B2S ที่คริสตัล มีชุดปฐมบทกับ Lost World มาลุ้นกันดีกว่า ว่าจะมีอะไร หมดนี่ก็เดี๋ยวเหลือราชาอีกกล่องเพิ่งจะมา ราชาเพลิงกาฬต่ออีกหนึ่งกล่อง ตามหาลิซาดอน ต้องได้สิวะ ไม่ได้สองกล่องแล้ววืด กิราติน่า SAR ครับ ความหวังหมู่บ้าน โอนิชิซึคุโมะ โบคุเร นี่ได้การ์ดขอบเงินนี่แลนเทิร์น โดฮิโดอิเดะ การ์ดอาร์ลายแบบนี้ อาเขียวธาตุโอรอต โอรอต โอรอตซ้ำโอรอต ต้นไม้ คีราติน่า Lost World เปิดไป2กล่องนี่เรา เหมือนจะไม่มีฮะ โดราเมชิยะ เคโคโอ คองปัง สลีปเปอร์ มัคคาโก มา ไปเรื่อยๆ <coughs> โอ้ย ช่วงนี้หยุดยาวนะ ไปเที่ยวไหนกัน ผมสิงบ้านอยู่กับหมา ว้าย ไม่มี คิวคอน ทาเนโบ ชิบิ ชิราซึ มิราชเกต โดรอนจิ มิราชเกต มีคนใช้เปล่า เห็นใช้ Lost Sweeper มีคนใช้อยู่ <coughs> แต่ถ้าได้พวกอะไรนะ Lost Town ก็พอขายได้หลัก10 บาท นี่ยังไม่มีอะไรเลยนะ นี่วืดไป2แล้วนะ 2ห่อแล้วนะ เอาละต้องมาละ ต้องมาแล้วดำๆ ดูจาบูน โบคุเร มิมิโรน ซีดรา จะอลังการเนี่ย โอ้ประกอบดำ เป็น RR RR สีส้มนี่ฟึบ ปาเทล่า ซ้ำ <laughs> เงียบๆไป หลักสิบจะมีคนซื้อหรือเปล่าก่อน โอ้กีราติน่าสิโว้ย เอามาวะ ได้ลุ้นอีกใบ ขอบดำๆไม่มีลุ้น เฮ้ย แม่งอาแน่เลย พัดซิล แลนเทิร์น อิมานัก อ้าวลอสซิตี้เนี่ย ใบเนี้ยขายได้ มันใช้เล่นได้นะ โฟกัสไม่ได้ Lost City ทำไมโฟกัสไม่ได้ อ่ะ นี่ อันนี้นะฮะ ขายได้อยู่ โฟกัส R สีส้ม กาเมโนเดส จากไปอย่างสงบ เกลือล้วน เอาวะ มันต้องได้บ้าง เราก็พยายามกระจายสาขาซื้อ เดี๋ยววันนี้คงอาจจะเอาไปตะเวนอีก หาสักสาขานึงแล้วกันว่าง โอ้โห ไม่มีเลย ปฐมบทของเรา วิริชิออน อาซานัน เนียบี เครดิโอ ออนเวิร์น วืดไปตั้งแต่ซองแรก จั่วลม คัดมากับมือแล้วเนี่ย ดวงมาละหนึ่งใบ ออนจาร่า เดเดเนะ อานอบ วาตารุ นี่เป็นกรอบๆเป็น RR อะไรวะ โอ้โห ไอตัวนี้ซ้ำอีกแล้วสกาแทง อ๋อลืมใส่สลีป เอาให้เก็ต Lost World หน่อย น่าจะขายได้ ขายแบบรวมๆเข้าไปอ่ะ มันหลัก10 บาท พิเทล่าไม่มีใครซื้อ สามมันต้องเป็นไอ้งาน SAR มีโอกาส สวยหน่อย ไม่ได้โอ้มันลวง สกาแทงเจ้าแมว สกาเลตสกาแทงวีต่อครับต่อ ขออลังอลังหน่อย อลัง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 การหน่อยครับนี่มีกำลังใจ โอ้เงียบเงียบกริบ โนโซโนคุสะ เอเลติคอล วิกินี่ กาโอกาเอ็น พลังงานฟื้นคืน ยูส เอาเว้ย มาเว้ย น่าจะการ์ด R ยังกูส เอเลซาร์ อาซานันครับ สุสุนะ ลาย R แน่นอน R แดง ม้าไฟ แกลลอบ อันนี้ของนี้ เดี๋ยวงง อาซานัน โอ้ย ซองสุดท้าย โอ้ยังแย่ อันนี้แย่ ผมแย่ ผมแย่ของแท้ ต้องเรียกหมอปลา ผมแย่เลย เอาวะ ลุ้น กรอบด้าน AR ยังดีวะ โคโดโครา โคโคโดรา ยูกิวาราชิ เมลาวา เอาดำวะ RR เดคากูส ครับ RR สีส้ม อะไรวะ ฟึบ ชิซุยวินดี้อ่ะ นี่ยังไม่มีก็ยังโอเค ชิซุยวินดี้ แต่ว่าไม่น่ามีราคาเลยไม่มีใครใช้เล่น วินดี้ ไปไม่สุด เอ็นเต้พอมีเห็นมั่ง วินดี้มันไม่สุด ได้แค่นี้สรุป ปฐมบทเราได้ RR 2 ใบ ได้ R 1 ใบนะครับ จากการสุ่ม 5 ซอง ส่วน ไอ้ Lost World ได้ พิเทล่า พเทล่า RR แล้วก็การ์ด R อีก 2 ใบ โอลอตกับคาเมโนเดส จ่อยครับ